วแก๊งสัตว์ใส่ถ่านสุดเท่ของเรา ฮัลโหล เจ้าตัวแรก Elephant เจ้า ไดโนโอ้ไม่ใช่ ช้างตัวใหญ่มาก ว้าว let's go วู้ฮู้เจ้าช้างมาแล้วโอ้ช้างยกงวงด้วยโอ้โห มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย เพื่อนช้างเหมือนกัน Elephant Let's go ตามพี่ยักษ์ใหญ่ไปเลยนะ โอ้ มาแล้วพี่ช้างไปด้วยกันเลย โอ้เรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่า โอ้หมาน้อย dogs Let's go ว้าว กระโดดเลยเจ้าหมาน้อย ว้าว โอเค เรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลยดีกว่า Buffalo โอ้ พร้อมแล้ว Buffalo จะวิ่งให้ทุกคนดู โอ้โห เฮ้ย ไปเลยดีกว่า โอ้ my god เย้ ไปแล้ว Buffalo โอ้เขาไปชนม้าด้วย เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่า พี่ม้าวิ่งหนีเจ้า buffalo เลย โอ้ my god ไปเลยพี่ม้าอ้าว เอ โอเค เพื่อนๆ เราลาทุกคนไปก่อนนะ